ทดสอบทดสอบ คิดถึงจังเลย ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย พ่อเอ๋ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า ทั้งเย็นและเช้า ค่อนคืน จึงหยิบเอารูปที่เธอให้ไว้ มาดูที่ไรหัวใจ สะอื้น พี่กลัวไอ้หนุ่มอยู่ข้างหลัง มาตื้อน้องนางควันยืน พี่จนต้องฝืนยืนร้องไห้ โอ้มากรุงเทพอยู่หางานทำ ตากแดดหน้าดำที่ทนทำไป ทั้งงานรับจ้างทุกแห่งหนเป็นเพราะความจนยากเข็ญใจหวังเก็บเงินไป แต่งกับเธอ จงรอพี่ก่อนขอวอนเถิดน้อง อย่าให้พี่มองเพราะน้องนะเออ พี่รักนวลยังสุดเสริมคิดถึงพี่บางหรือเปล่าเธอ ส่วนพี่สิเธอ คิดถึงอย่างแรง ก็เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนะครับ ส่วนเราก็ให้บริการเสียงเพลงนะครับ โอ้ มากรุงเทพเที่ยวหางานทำ ตากแดดหน้าดำที่ทนทำไป ทั้งงานรับจ้างทุกแห่งหนเป็นเพราะความจนยากเข็ญใจหวังเก็บเงินไป แต่งกับเธอ จงรอพี่ก่อนขอวอนเถิดน้อง อย่าให้พี่มองเพราะน้องนะเออ พี่รักนวลยังสุดเสริมคิดถึงพี่บางหรือเปล่าเธอ ส่วนพี่สิเธอ คิดถึงอย่างแรง ก็ยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทั้งหญิงทั้งชายลูกเด็กเล็กแดงนะครับเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานแต่ก็ต้องระวังนะครับ ตอนที่ผมเข้ามาใหม่ๆเห็นเด็กคนหนึ่งนะครับไปยืนสองเท้านะครับอยู่บนราวสแตนเลสที่ไว้จับนะครับซึ่งอันตรายมากนะครับถ้าพลาดลงมาไม่รู้จะลงที่ท่าไหนนะครับ ก็ต้องระวังนะครับลูกหลานเรานะครับบางทีทางเราก็ดูแลไม่ทั่วถึงผมเห็นแต่มันอยู่ไกลนะครับไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับก็ช่วยดูแลนะครับลูกหลานของเรานะครับเพราะว่ามันก็มีบางส่วนหรือบางพฤติกรรมของลูกหลานเราบางทีก็เล่นอะไรที่มัน แผลงๆนะครับก็ต้องช่วยกันดูแลนะครับ เหล้าบุหรี่นะครับแล้วก็อาหารเนื้อสัตว์นะครับ ไม่ต้องนำเข้ามานะครับเราขออภัยอย่างยิ่งนะครับที่นี่เป็นแดนเขาเรียกว่าเป็นแดนพุทธนะครับเราไม่เอาพวกเหล้าบุหรี่แล้วก็ที่นี่ก็คือว่าที่นี่คือทานอาหารมังสวิรัติด้วยเพราะฉะนั้นก็อาหารมังสอาหารเนื้อสัตว์นี่ก็ต้องขออภัยอย่านำเข้ามานะครับนำเข้ามาก็เก็บไว้ก่อนนะครับห้ามกินนะครับเก็บให้มิดๆนะครับเดี๋ยวพวกผมเห็น ครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับมาได้ทุกวันนะครับโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็จะมีพวกเรานี่แหละมาขับกล่อมร้องเพลงให้บรรยากาศนะครับพื้นเพลงให้ฟังนะครับ ครับผม
ข้อแม้นะร้องเสร็จแล้วต้องพูดด้วย